ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าคลัตช์ตัวไหนคือคลัตช์ความแรงนะครับคลัตช์ตัวไหนคือคลัตช์ความแรงโอ้ยเอาซะผมงงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเพื่อนๆน่าจะหมายถึงนะครับเพื่อนๆอ่า อาจจะหมายถึงว่าเวลาเราเข้าเกียร์แล้วนะครับรถออกตัวนะครับ อยากให้รถมันพุ่งใช่ไหม นะครับเพื่อนๆนะครับในกรณีนี้นะครับเพื่อนๆในชุดคลัตช์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่สองตัวนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าคลัตช์ชุด A นะครับคลัตช์ชุด A นะครับ คลัตช์ชุด A หรือว่าคลัตช์กำลังนะครับ ตัวนี้ก็คือกำลัง นะครับคลัตช์กำลังนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคลัตช์ชุด B นะครับคลัตช์ชุด B หรือคลัตช์ตัดต่อกำลังนะครับ ตัดต่อกำลังนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าดังนั้นไอ้คลัตช์สองสองชุดนี้นะครับเพื่อนๆมันแบ่งแยกกันทำหน้าที่ดังนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไอ้คลัตช์ชุด A นะครับเพื่อนๆ นะครับ เวลาเราเดินเบาอยู่นะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องอยู่ในรอบเดินเบานะครับไอ้คลัตช์นี่มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆของมันนี่แหละนะครับเพื่อนๆ นะครับ อ่าเมื่อไหร่ที่เรากระชากคันเร่งนะครับคลัตช์มันก็จะกางตัวออกนะครับพอคลัตช์กางตัวออกมันก็จะมาล็อกตรงนี้ นะครับมาล็อกกันกับชามคลัตช์นะครับเพื่อนแล้วก็จะหมุนไปตามรอบเครื่องนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ อ่ารถของเพื่อนๆนะครับสับเกียร์แล้วกระชากคันเร่งแล้ว คลัตช์มันไม่เกาะ นะครับคลัตช์มันไม่เกาะ นะครับ การก็กลายเป็นลักษณะเหมือนของอาการคลัตช์ลื่นก็แล้วกันนะครับ พูดถึงกรณีของคลัตช์ลื่นก็แล้วกัน นะครับเพื่อนๆนะครับ พอคำว่าคลัตช์ลื่นนะครับเพื่อนๆ คำว่าคลัตช์ลื่นนะครับ ก็คือ ผ้าคลัตช์ตรงนี้นะครับไอ้ผ้าคลัตช์กำลังนี่แหละนะครับ มันไม่เกาะกันกับตรงนี้ใช่ไหมนะครับ มันก็เลยกลายเป็น ค่อนข้างจะเหมือนรถมันฟรีฟรีเครื่องทิ้งเฉยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือคลัตช์กำลังนะครับ ดังนั้นนะครับก็ อย่างที่บอกเพื่อนๆไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ เพื่อนๆว่า ถ้าอยากให้รถถ้าอยากให้คลัตช์มันจับตัวเร็วขึ้น ย้ำนะครับ ถ้าอยากให้คลัตช์มันจับตัวเร็วขึ้น ก็ให้เอา ไขควงสับตรงนี้นะครับ สับให้สปริงมันอ่อน ให้สปริงมันยืดออกมันจะอ่อนตัวนะครับเพื่อนๆค่าความแข็งของสปริงมันจะลดลงนะครับเพื่อนๆก็สับ อ่า ซ้ายกับขวาก็ได้ หรือว่าจะสับทีเดียวตรงกลางก็ได้ แล้วแต่ใครใครชอบแข็งชอบอ่อนนะครับเพื่อนๆยิ่งสปริงคลัตช์อ่อนเท่าไหร่นะครับ ยิ่งสปริงคลัตช์อ่อนเท่าไหร่คลัตช์มันก็กางตัวออกเร็วเท่านั้นนะครับเพื่อนๆพอคลัตช์กางตัวออกมันก็จะล็อก ล็อกกันกับชามคลัตช์ก้อนได้เร็วมากขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้ นะครับ ต่อให้สปริงคลัตช์ของเรานะครับเพื่อนๆต่อให้สปริงคลัตช์ของเรามันอ่อน พอคลัตช์กางตัวออกมาปั๊บหนึ่งละนะครับ ระยะห่างเนี่ยระยะห่างที่เพื่อนๆเห็นเห็นไหม เนี่ยนะครับ มันมีระยะห่างนะครับเพื่อนๆถ้า ชามคลัตช์สึกผ้าคลัตช์บาง มันก็ยังคงจะกินกำลังเครื่องของเราอยู่ดีนะครับ เพราะว่ากว่าที่มันแรงเหวี่ยงมันจะเอาชนะแรงดึงของสปริงได้ มันก็กินรอบไปเยอะนะครับ กว่าที่มันจะกางออกมา อัดกันแน่นสนิทนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ การที่เราอยากให้คลัตช์ชุดคลัตช์ก้อนมันเกาะ เกาะหรือว่า ทำงานได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆหนึ่งละผ้าคลัตช์ของเราจะต้องเป็นผ้าคลัตช์แบบดีๆสักหน่อยเห็นไหมรถแต่งรถแข่งรถอะไรเขาอาจจะเป็นผ้าคลัตช์ ทองแดงหรือผ้าคลัตช์กึ่งทองแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะเกาะดีกว่าทนความร้อน อ่าได้มากกว่านะครับเพื่อนๆรวมไปถึงนะครับไอชุดคลัตช์ตรงนี้เอ่อชามคลัตช์หรือว่า เจ ดี คลัตช์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะต้องเรียบนะครับ จะต้องเรียบนะครับ ถ้ามันไม่เรียบนะครับ ผ้าคลัตช์มันแนบไม่สนิทกันกับชามคลัตช์นะครับ มันก็เลยเกิดอาการลื่นนะครับ ถ้าเป็นรถแต่งรถแข่ง รถแรงอะไรเขาเขาก็จะมีการกัดลายนะครับเพื่อนๆกัดลายเป็นเกล็ดปลาดุกเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาก็จะเซาะร่องกัดลายเพื่อให้ผ้าคลัตช์มันเกาะมันจับได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าชุดคลัตช์ก้อนหรือว่า ชุดคลัตช์ อ่ากำลังหรือว่าคลัตช์ชุด A นะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับ เป็นคลัตช์ชุด B นะครับเพื่อนๆในคลัตช์ชุด B นะครับ หน้าที่ของเขาก็คือ ใช้ตัดต่อกำลังนะครับเพื่อนๆนะครับ ใช้ตัดต่อกำลังก็คือ ไอเวลาเราบีบคลัตช์นะครับ มันจะไปตัดกำลังของเครื่องนะครับ เครื่องหมุนไปได้นะครับ เครื่องหมุนไปได้ แต่หมุนฟรีเฉยๆ นะครับ โดยที่ชุดเกียร์มันไม่หมุนตาม นะครับเพื่อนๆ โดยที่ชุดเกียร์มันไม่หมุนตาม เพราะว่าถ้านะครับ ถ้าเราไม่ตัดต่อกำลังตรงนี้ถามว่ามันเข้าเกียร์ได้ไหม เข้าได้นะครับเพื่อนๆเข้าได้ สับเกียร์ก็กระโดดเลยนะครับเพื่อนๆสับเกียร์มันรถรถมันจะกระตุกแล้วก็กระโดดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้ารถกระตุกแล้วก็กระโดดนะครับ มันจะไปแพ้นะครับ นี่แหละไอ้ฟันเฟืองพวกนี้นะครับไอ้ชุดลูกปืนวันเบโซ่สเตอร์ ยางกระชากดุมนะครับเพื่อนๆมันจะกระชากกันไปทั้งหมดเลย มันจะสร้างความเสียหายมากกว่านะครับ เขาก็เลยทำ ทำชุดคลัตช์แผ่นมาเพื่อตัดต่อกำลังให้เข้าเกียร์ได้ราบเรียบแล้วก็นิ่มนุ่มนวลนะครับเพื่อนๆไม่ให้รถกระชากนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้ ไอ้คลัตช์ชุด B เนี่ยนะครับเพื่อนๆไอ้คลัตช์ชุด B ที่เราพูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อน ถามว่ามันมีผลเกี่ยวกับความแรงไหม นะครับ มันมีนะครับเพื่อนๆมันมีผลเกี่ยวกับความแรงนะ เพราะว่าการที่เรา บีบคลัตช์ใช่ไหมเราบีบคลัตช์ ไอ้ผ้าคลัตช์พวกนี้มันก็จะแยกตัวออกจากกันนะครับ แยกตัวออกจากกัน น้ำมันมันจะเข้าไปแทนที่ถูกต้องไหม นะครับ เพราะว่ามันแช่อยู่ในน้ำมันนะครับ พอเราบีบคลัตช์ปั๊บผ้าคลัตช์มันแยกตัวออกน้ำมันเข้าไปแทนที่ ไปหล่อลื่นนะครับ พอเราปล่อยคลัตช์ทีนี้ ถ้า แรงแรงฉุดหรือว่าแรงดึงของสปริงอ่ะนะครับแรงกดของสปริงมันไม่แข็งแรงพอ นะครับมันก็กดช้านะครับ การที่แรงกดของสปริงมันทำให้ชุดคลัตช์มันกดช้านะครับมันก็มีผลเกี่ยวกับความแรงนะครับมันกดช้ามันก็จะมีอาการลื่นๆสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับกว่าที่ ชุดแผ่นคลัตช์ชุดแผ่นเหล็กมันจะรีดน้ำรีดน้ำมันออกจากอ่า อ่าตรงที่มันแทรกซึมเข้าไปนะครับเพื่อนๆมันก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับดังนั้น ดังนั้นไอ้กลุ่มที่อ่าเป็นรถแต่งรถแข่งหรือว่ารถแรงนะครับ เขาอาจจะใส่สปริงแต่งเข้าไปสองตัวนะครับใส่สปริงแต่งเข้าไปสองตัวนะครับ หรือ นะครับบางเจ้าบางสำนักเขาก็เป็น แผ่นคลัตช์นะครับเป็นแผ่นคลัตช์แบบทองเหลืองทองแดงไปเลยนะครับเพื่อนแล้วก็แผ่นเหล็กที่นะครับแผ่นเหล็กที่กั้นอยู่เนี่ยตรงตรงที่เพื่อนๆเห็นช่องว่างก็คือมันจะมีแผ่นเหล็กนะ แผ่นเหล็กพวกนี้บางทีเขาไปกัดลายมาเหมือนกันกับที่บอกไว้ว่าเขากัดลายชามคลัตช์ก้อนมานะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยพวกนี้มันมีผลทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆถ้า อ่าเขาเรียกว่า ถ้าปล่อยคลัตช์แล้วนะครับ ความแข็งของสปริงมันดันนะครับดันให้ชุดแผ่นคลัตช์บีบอัดน้ำมันให้รีดน้ำมันออกมาทันทีมันสนิทกันทันทีนะครับมันก็มีผลเกี่ยวกับความแรงนะครับเพื่อน ดังนั้นไอ้คลัตช์ทั้งสองชุดนี้นะครับมันจะทำงาน ร่วมกันเชื่อมโยงกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็ นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับว่า คลัตช์ก้อนนะครับมันก็มีผลเกี่ยวกับ กำลังนะครับเพื่อนมีผลเกี่ยวกับการออกตัวนั่นแหละนะครับเพื่อนๆการออกตัวมันจะออกตัวอืดไม่อืดมันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อน นะครับทีนี้ในส่วนของชุดคลัตช์แผ่นนะครับมันก็มีผลอีกแหละนะครับว่าเวลาเราปล่อยคลัตช์ปั๊บ นะครับปล่อยคลัตช์ อ่าปล่อยคลัตช์ขึ้นมาแล้วคลัตช์มันยังไม่จับตัวหรือว่าจับตัวช้ามันก็มีผล นะครับทำให้ความเร็วของเรามันชะงักได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นไอ้คลัตช์สองชุดนี้ นะครับมันจะทำงานร่วมกันเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ เวลาเลือกใช้ผ้าคลัตช์นะครับก็เลือกใช้ผ้าคลัตช์ แบบดีๆสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับเลือกเกรดเลือกยี่ห้อสักนิดนึงนะครับเพื่อนรวมไปถึงถ้าเราเปลี่ยนชุดคลัตช์ก้อนนะครับก็อย่าลืมพิจารณาความสึกของ ชุด เจ ดี คลัตช์นะครับ เจ ดี ที่ผมหมุนอยู่ตอนนี้นะครับถ้า เจ ดี คลัตช์ มันเป็นลายแบบเมื่อกี้นะครับเพื่อนอ่าถ้า เจ ดี คลัตช์มัน มันเป็นลายเนี่ยนะครับ หน้าสัมผัสนะครับหน้าสัมผัสมันจะหน้าสัมผัสไอ หน้าสัมผัสของแผ่นคลัตช์จะไม่สัมผัสกันกับ อ่า เจ ดี นะครับเพื่อนๆเพราะว่าไอสันนูนมันนูนขึ้นมาเยอะไง สันนูนมันนูนขึ้นมาเยอะแต่ว่าไอตัวนี้นะครับมันกำลังจะหมดไปแล้วเห็นไหมร่องตรงนี้นะครับร่องตรงนี้นะครับเพื่อนๆไอร่องพวกนี้นะครับ สันนูนมันมาชนตรงร่องเนี่ยนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็คือเอาใบเลื่อยนั่นแหละมาเซาะร่องนะครับ เพื่อนเซาะร่องให้มันกว้างขึ้นให้มันลึกลงนะครับ เพื่อนนะครับ เพื่อชดเชยนะครับ เพื่อชดเชยในกรณีที่เราไม่มีกระตังที่จะเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เอาไปลองทำดูนะครับเพื่อนๆก็นี่แหละนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ส่วนชุดคลัตช์ก้อนก็เปลี่ยนบ้างเถอะสปริงอะนะครับ บางทีสปริงกดคลัตช์มันล้านะครับเพื่อนๆก็ถ้าไม่เป็นสปริงแต่งก็หาสปริงอ่า อ่าถ้าไม่เป็นสปริงแต่งก็หาสปริงเดิม standard แต่ว่าเป็นของใหม่มาใส่นะครับเพื่อนๆนะครับ การที่เราจะไปใส่สปริงแต่งก็ นะครับ บอกไว้ก่อนถ้าเป็นรถคลัตช์เท้านะครับ อ่าคันเกียร์กับแกนเกียร์มักจะรูดนะครับ ถ้าเป็นรถคลัตช์มือนะครับ เพื่อนถ้าเป็นรถคลัตช์มือนะครับ สายคลัตช์ก็มักจะขาดเร็วนะครับ เพื่อนดังนั้น นะครับ เขาจะใส่แค่สองตัวนะครับเพื่อนๆถ้า ถ้าเป็นรถที่มีสปริงห้าตัวนะครับ มีน็อตห้าตัวมีห้าเสาแบบนี้เขาก็จะใส่เป็นสามตัวนะครับเขาไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มี น้อยมากนะครับ ที่เขาจะอัดสปริงเข้าไปใหม่ทุกตัวนะครับ ก็จะเปลี่ยนแค่ สองถึงสามตัวแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามีสี่เขาก็เปลี่ยนสองถ้ามีห้าเขาเปลี่ยนสามนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สปริงคลัตช์ก้อนก็อย่างที่บอกไว้นะครับเพื่อนๆอยากให้มันจับเร็ว นะครับ ประหยัดน้ำมันก็อ่ะเอาไขควงสับเข้าไปให้สปริงมันยืดมันล้านะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ